ขณะที่มุมมองที่ประชุมค่อนข้างประเมินผลการประชุมไซเตสกรุงเทพมหานครที่เพิ่งจบลงไปในแง่บวกพอสมควร จนหลายคนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าดีเกินกว่าที่เป็นจริงไปหรือไม่ ห้ามุมมองของผู้เข้าร่วมจากห้าภาคส่วนที่จะนำเสนอต่อไปนี้อาจให้ภาพที่จริงมากกว่าสำหรับความสำเร็จและความล้มเหลวของการประชุมเพื่อการค้าพืชสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ครั้งนี้
ครับสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือเป็นการ ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะครับให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ในส่วนที่สองนะครับก็ ประชาชนทั่วไปนะครับก็จะได้รับทราบ แล้วก็ได้รับรู้นะครับเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็หันมาช่วยกันให้ความร่วมมือ
ครั้งนี้ผมว่าก็คงน่าคงคงจะเป็นเรื่องของฉลามนะครับ เพราะว่าได้มีความพยายามผลักดันมาแล้วในครั้งก่อน แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เองเนี่ยโดยตัวข้อมูลโดยตัวของ การตื่นตัวของของ นานาประเทศนะครับ ผมว่านั้นก็มีส่วนสำคัญ ถึงแม้ว่ามันจะยังอนุญาตให้มีการค้าได้ แต่จะช่วยเรียกได้ว่าจะช่วยให้เรื่องของการอนุรักษ์ฉลามเนี่ยยกระดับขึ้นมาเลย เพราะว่ามันก็จะมีกลไกอีกอันหนึ่งในการที่จะช่วยช่วยควบคุมนะ
It was the shark protection, uh, because shark is a very important species for the seas and to conserve the, the seas that Europe, uh, from Asia, from Africa, South America. And also was a very good news the, the ban of the ivory market in Thailand, because um, it's not a, a problem of Thailand, but the, the poaching from Africa uh, used Thai, Thai market to enter the, the banned uh, ivory from, from the continent of Africa.
The failure was to completely ban the ivory trade, the rhino trade, and the tiger trade. So now it's up to the public and the governments outside of CITES to eliminate any trade in those three species.
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่อง ที่อาจจะบอกว่าผิดพลาดบ้างแต่น้อยนะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเพราะว่าไม่มีการ พูดว่าพูดต่อว่านะครับ เรื่อง ของจระเข้เราเนี่ยไม่ผ่าน สองในสามของเสียงที่จะรับรองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหายเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเห็นถึง การผลิตจระเข้นะครับเพื่อ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็รวมทั้งเพื่อ ผลประโยชน์ในเรื่องของการค้าในอนาคตด้วย ก็ไม่มีความอะไรมีมีอะไรที่ต้องเสียหายนะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีความพยายามในการครั้งต่อไป
เรื่องการอนุญาตให้ค้า ได้ต่อ โดยเฉพาะมีนอแรดเสือดาว แล้วก็ เรื่องการพิจารณาโควต้างาช้างอะไรเงี้ยนี่ถือว่าน่าจะถือว่าเป็นความล้มเหลว เพราะเรายังไซเตสยังคงมองเรื่องการค้าทั้งที่แบบมันอยู่ในสถานะการวิกฤตแล้ว มันควรจะหยุดการค้าในหลาย ๆ เรื่องนะผมว่า
In the next CITES, I hope that we will see the population of sharks coming up, rosewood coming up, tigers, elephants, rhinos, but it's up to each member country and also the public. We have to stop eating shark fin soup, tiger bone wine, stop buying rhino, and we need to see law enforcement catch the mafias. They're out there. Let's stop them.
การจะผลักดันอะไรก็ตามในเรื่องของกลไกตรงอนุสัญญาไซเตสเนี่ยมันก็จะต้องยึดของข้อมูลเป็นหลักใช่ไหมครับข้อมูลวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เข้า criteria ในการที่จะเป็นบัญชีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ควรที่จะ ผลักดันด้วยอารมณ์เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อโต้โต้เถียงอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นเองเนี่ยไซเตสก็จะกลายเป็นเวทีที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้เพราะว่าให้ประเทศภาคีสมาชิกเนี่ยปฏิบัติตาม สิ่งที่ตัวเองให้สัญญาไว้ กับตัวอนุสัญญาไซเตสเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ในส่วนของสื่อเองก็ดีหรือว่าองค์กรอนุรักษ์เนี่ยก็คงจะต้องพยายามที่จะ ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างประเทศ
They will try to focus more specific in the policy and try to implementize the policy in policy in, in each country. As I told you, the words are very nice and you can talk a lot, but after after decided you have to still still keep keep working. So I would like to see how is going on after these three years, in the next three years.
ผมคิดว่ามันมันการประชุมมันนะมันเป็นการต่อรองของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ที่หาล็อบบี้หาพวกมากขึ้น เพราะฉะนั้น มัน ยังมองไม่ออกว่ามันจะดีต่อพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ยังไงอะครับ
ก็คงจะ นำเสนอนะครับในประเด็นต่างๆที่ จะต้องรายงานให้กับทางที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งก็คงจะให้เห็นความก้าวหน้าหลังจากที่เขามาเห็นความก้าวหน้าของเราครั้งนี้แล้วก็จะให้เขาเห็นความก้าวหน้าครั้งต่อไปว่าเรามีการดำเนินปรับปรุงอะไรในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและก็พืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ก็คงจะต้องดำเนินการ อาจจะมีการผลักดันในเรื่องอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์ต่อไปด้วยครับในอนาคต
ขวัญชนกเดชเสน่ห์และวรัญญาจันทราทิพย์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน